นี่ครับ อันนี้เป็นการตรวจเครื่องนะครับ
ครับ
โดยช่างอุ้มครับช่างอุ้ม ช่างอุ้มอันนี้อันนี้ตรวจอะไรครับพี่
มาแล้ว
อันนี้คือวัด
ตรวจ ภายในภายในภายใน
วัด วัด วัด
ภายใน
โอ้ตรวจภายในภายในแกดิ
ข้างในไง
เออโอเค
ผ่านครับผ่านครับ
อันนี้ผ่านใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือวัดอะไรวัดลูกวัดปอก
วัดลูกวัดชัก
วัดลูกวัดชักนะฮะ
ครับ
วัดลูกวัดชักนะฮะ
ใช่รอยชักเดิม
ร้อยชัก เดิมครับ อันนี้ผ่านไหมฮะผ่านไหม
รอยชักเดิมครับ
ผ่านเรียบร้อยนะครับ
อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นสอง
อันนี้เป็นรุ่นสอง
รุ่นรุ่นสามอยู่นู่น
อืม อันนี้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ้าวยกเครื่องหวังได้ไหมนะ เอาฝาประกอบกัน
โอ้โห นะฮะกลับไปก็เป็นชิ้นเหมือนเดิมครับ เขาก็ประกอบอยู่นะฮะ ไปดูต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นการนะฮะ ตรวจเครื่องอันนี้รุ่นอะไรพี่อุ้ม
อ่าอันนี้รุ่นไหนวะเนี่ย ร้อยชัก ดูลูกเดียว
ก็
ดูลูกเดียว
รอยชักอันนี้จะดูลูกอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม
ที่อะไรอ่ะ
เป็นยังไม่มาถอด ไม่เป็น
ร้อนชิบหาย
ก็ถอดถอดไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มาใส่ประกบไป
ขับพี่จะลงอาจารย์เต็ม โอ้หรือเครื่องตัวไม่รู้กี่ตัวแล้วปะโถ
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดพูดอะไรนะ อาจารย์เต็มเป็น
หรือเครื่องไม่รู้เท่าไหร่แล้วไปถอดอะไรงัดขึ้น
รื้อรื้อที่ประกอบอย่างเดียวไม่เคยถอด ไม่ใส่อย่างเดียวนะ
ได้ยัง หมุนได้ยัง
ไฟ
หมุนได้ยัง
เบิร์ตทางนู้นถอดปะทางนู้นถอดปะ นู้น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 ก็ถอดเหรอ อันนู้นรุ่นอะไร
รอยชักอยู่นู้นตัวด้วย
อ๋อ อันนี้ได้ที่เท่าไหร่
นี่รอยชัก
ได้ที่สามใช่ป่ะได้ที่สาม
นี่
ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะคะเป็นการมอบถ้วยรางวัลแล้วก็จับฉลากที่
สิบสี่ถอดยัง
นักแข่งทุกคนเราคอยนะคะก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหญ่ก็จะเป็น
ฮะ
อ่าชักมีนะคะ
ไม่มีเวลาลงมาถ่ายรูปเลย
เราจะจับฉลากจะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ
ขอล็อกไม่เก่งรอด
คนส่งไหม แย่ลูก อ่ารุ่นแรกนะคะเราจะเป็นการมอบถ้วยรางวัลก่อน อ่ามอบถ้วยรางวัล
รางวัลกันก่อนครับ
ตอนนี้ตรวจเครื่องเรียบร้อยครับ
โอ้
ผ่านไหมผ่านไหม
ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเราเก่งมาเองวันนี้
ผ่านเรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อย
ขอสักขอสักรูปนะ
นี่ ลุ้นกันให้ดีนะคะหางบัตร
ขอสักรูปไหม
หางบัตรของใครใครมีหางบัตรลุ้นกันให้ดีนะคะ
พี่โกครับพี่โกนะ
ครับเราจับแต่ละรุ่นก่อนครับแล้วเราค่อยมาจับทีหลังอีกรุ่นอีกรอบหนึ่ง
อ่าแล้วแล้ว อ่า แล้วเราจะจับก่อนนะคะทีละรุ่นแล้วจะเอาบัตรมารวมกันเพื่อจะจับเครื่อง
เครื่อง
อ่า รายการแรกเราจะเป็นการมอบถ้วยรางวัลก่อนนะคะ อ่า นายกไม่ขึ้นเวทีเหรอคะ
ครับอย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะครับอย่าเพิ่งกลับกันนะครับ
เรื่องกันนะ อ่าอันแรกเป็นคู่เปิดสนามก่อนดีกว่าเนาะอ่าตามรายการเลยนะคะก็ขอเชิญลุงโกรสกับพลัง